ไปถ่ายพยาธิม้าเด็กกันครับ ไม่ใช่ม้าเด็กธรรมดาด้วยนะครับ เป็นม้าจิ๋วมินิเจอร์ครับ
ไปป๊าไปถ่ายพยาธิเด็กขาสั้นกันเถอะ
ใช่ พวกเนี้ยเป็นเด็กขาสั้นพจมาน แต่หนูอย่าลืมนะว่าหนูวิ่งลอดใต้ท้องพวกเขาได้อะ
หมอมาทำอะไรครับ จะมาจับผมถ่ายพยาธิคิดดีแล้วใช่ไหมหมอ ผมเล่นมวยปล้ำกับน้องผมทุกวันนะหมอนะ อ้าวทำไมโดนจับแล้ววะ
ม้าเด็กเนี่ยเราเริ่มถ่ายพยาธิได้ตั้งแต่อายุ หก สัปดาห์นะครับ จากนั้นนะเราก็ถ่ายได้ทุกๆ สองถึงสาม เดือนครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเก็บอุจจาระตรวจไข่พยาธิด้วยก็จะดีมาก พยาธิที่มักจะเป็นอันตรายกับม้าเด็กเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพยาธิไส้เดือนนะครับ ตัวงี้ใหญ่เท่าเส้นอุด้งเลย ถ้ามีพยาธิชนิดนี้ปริมาณมากเนี่ยก็อาจจะเกิดการอุดตันลำไส้ได้ครับ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องผ่าตัดแก้ไขอย่างเดียวเลย ด้วยเหตุนี้การถ่ายพยาธิที่อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามครับ ถ่ายพยาธิเสร็จไอเด็กจิ๋วสองตัวเนี่ยก็เหมือนมาแก้แค้นมาเอาคืนงับอยู่นั่นแหละ
ไอ้สีเทาๆนี่อะไร ผมกินได้ไหม
ถ้ากินเดี๋ยวจะลงบิลคุณพ่อนะ เห็นไอ้จิ๋วสองตัวดูน่ารักแบบเนี้ยแต่ความจริงแล้วทรงอย่างแบดเลยครับพจมานก็เลยแซดอย่างบ่อยต้องไปหลบอยู่ใต้รถเข็นครับ
เมื่อกี้น้องวิ่งไล่พดด้วยป๊า
แค่นี้ต้องฟ้องด้วยเหรอพี่พศที่บ้านผมพี่พศจะเอาไง
ยอมก็ได้เห็นเป็นเด็กหรอกนะจำไว้เลย